การนอนที่มีคุณภาพแล้วก็หลับลึกเพียงพอในทุกวันเนี่ยคือยาที่วิเศษที่สุดแหละ คือตอนที่เรานอนแล้วเราหลับลึกเนี่ยครับเป็นช่วงที่ร่างกายเนี่ยซ่อมแซมตัวเอง ตอนกลางวันเนี่ยทุกเซลล์ของเราทำงานเนาะแล้วก็อาจจะได้รับความเสียหาย ช่วงหลับลึกเนี่ยครับเป็นช่วงที่ ร่างกายแล้วก็เซลล์นะครับใช้เวลานั้นซ่อมแซมทั้ง DNA แล้วก็กำจัดขยะ เรานอนหลับไม่ดีไม่มีคุณภาพนะครับการกำจัดไอ้เจ้าขยะที่มันค้างค้างในสมองเนี่ยมันก็จะทำได้ไม่ดี ในสมองของเราเนี่ยก็จะมีขยะคาไว้อยู่ ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อเซลล์สมองของเรา ก็เป็นเหตุผลว่าการนอนที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยครับมันก็เชื่อมโยงกับภาวะสมองเสื่อม แล้วก็โรคต่างๆ อย่างเช่นอัลไซเมอร์ เป็นเหตุผลว่าทำไมเราทุกคนเนี่ยต้องพยายามทำให้การนอนทุกคืนนะครับมีคุณภาพ แล้วก็หลับลึกให้ได้นานที่สุดอย่างน้อยคืนละ 100 นาทีครับ ถ้าใครทำได้ในทุกๆวันเนี่ยรับรองว่าเซลล์ของคุณเนี่ยครับก็จะสุขภาพดีตามไปด้วย แล้วก็โอกาสที่จะเป็นโรคร้ายเนี่ยก็จะลดลงครับ